โอเคทุกคนคลิปนี้เอาที่อ้อไป ตัดไม้ตี้วเนาะไปตัดไม้ตี้วกับเขา บ่าวคำอินกับบ่าวพรยะดาว่ะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอด สวนยางเนาะทุกคน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งสวนยางเปิดใหม่เนาะ นี่ เป็น ยางบ่าวคำอินเพิ่น เพิ่นหาก็เปิดหน้าได้ทิศปลายทิศกว้ายแล้วทุกคน โอ้ สวนเฒ่าแก่อิน เบิ่นเพิ่นเบิ่งคลิปนี้ก็คือสิยิ้มอยู่ปุ้ยๆแล้วคันคันเว้าเพิ่นเฒ่าแก่นะ นี่เนาะต้นนี้ เอาเต็มมา บ่เข้าใจ
มีจอบบ่ บ่บ่เห็นเลย
ค่อยใหญ่
บ่ใหญ่โอ้ยบ่ใหญ่ บ่ใหญ่บ่ ใหญ่ โอ้ย
ตอนนี้ตอนนี้
เอามาให้เบิ่งดู นี่
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะ เบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวใหม่เด้อทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้เอาที่อ้อไป ตัดไม้ตี้วเนาะไปตัดไม้ตี้วกับเขา บ่าวคำอินกับบ่าวพรยะดาว่ะ เออหลังจากที่เรา แล้วปั้นข้าวปั้นน้ำเนาะทุกคน ที่ไปหาเงินตัดไม้ตี้วเนาะเดี๋ยวจะไป เบิ่งรับชมนำกันเนาะทุกคนว่า มื้อนี้สิได้หลายเท่าใดเนาะ นี่ เอา บ่าวอินกับบ่าวพรยะดาก็สุเพิ่นนำหน้าประกันไปก่อนเนาะทุกคนเฮาไปนำหลัง เลยเปิดคลิปถ่าย อยู่ป่าอยู่ตีนภูพุ่นละทุกคนเลย เดี๋ยวฝากไปเบิ่งรับชมนำกันเนาะ มื้อนี้ก็ ตัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วทุกคนเลย ได้ไม้โพลาลาปลายเนาะมื้อนี้ก็สิไปเบิ่งอีเนาะว่าสิได้ หลายส่ำเก่าหรือว่าได้น้อยกว่าเก่าเนาะทุกคน เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อเนาะ เอาก็กำลังสิ ไปดำลังอยู่เนาะใส่เหล็กซองไป ไป ตอนนี้ก็ ความมาฮอดทุ่งนาตาดแล้วเนาะ หลังจากที่เราปั้นข้าวปั้นน้ำแล้วเนาะทุกคน ก็ได้สรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวที่ใส่เหล็กตามไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาที่เราไปพ่อกัน เขากับ ไปพ่อกันอยู่พุ่นเนาะไปพ่อเขาเบาอินเบาพรอยู่พุ่นเลยทุกคนเลย เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตาม โอเคทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอด สวนยางเนาะทุกคน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งสวนยางเปิดใหม่เนาะ นี่ เป็น ยางเบาคำอินเพิ่น เพิ่นหาก็เปิดหน้าได้ทิศปลายทิศกว้ายแล้วทุกคนเลย โอ้ สวนเฒ่าแก่อิน เบิ่นเพิ่นเบิ่งคลิปนี้ก็คือสิยิ้มอยู่ปุ้ยปุ้ยแล้วคันคันเว้าเพิ่นเฒ่าแก่นะ นี่เนาะต้นนี้นะ บ่อยากอ้อหลายปานใด นี่ นี่เนาะ ยางเปิดใหม่ ยางเบาขับอิน นี่ต้นนี้หลายทุกคน เครื่องโปะ ยางเปิดหน้าไม้เนาะ อีเต็มโปะแล้วถ้วยนี่ นี่ต้นใหญ่ก็โอ้ คักคักคัก เพิ่นก็สิยิ้มปุ้ยปุ้ยแหล้วเนาะคันเพิ่นได้อ้อซ่องนี่นะ แต่ตอนนี้กำลังไปเนาะทุกคน โอ้ คักคักคัก เดี๋ยวไปพ่อตอนเอาไม้ขึ้นรถเลยเนาะทุกคน นี่ ประมาณที่หน้าก็สิได้ขายบ่จัก นี่เนาะสวนเพิ่น โอเคทุกคน ตัดมาภาพยามแลงเนาะ นี่ก็คือไม้ติ้วที่เราตัด เหมือนมือเนาะ ตัดตั้งแต่เช้าจนก็เป็นเวลาสี่โมง ไปเราจอดรถถ่ายคลิป ให้ทุกคนได้เบิ่งเสียงเนาะ เดี๋ยว ไปพบพ่อกันอยู่ที่เตาถ่านคือเก่า มื้อนี้นะอาจจะได้แทะไม้ขายเนาะ มื้อนี้นะ เขาว่าอินกับ บ่าวพร เดินหน้าออกก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งเนาะตอนขึ้นคอยตอนรถ เข้ามาทุกคนเดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยเนาะ
โอ้ เอาเลย เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่าสิได้จักหลาเนาะ เราตัดไม้ตี้วได้สองมื้อล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเครื่องก่อนเนาะ เครื่องก็จะมี power bank เนาะ ไฟชาร์จเนาะ ไป เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่ามื้อนี้เราสิได้จักหลาเนาะ มื้อที่เกิดใหม่ซ้ำ เดี๋ยวไปกันเลย ไป อ่ะตอนนี้ก็มาฮอดเตาถ่านแล้ว
เออ
เดี๋ยวไม้ลง
เบิดแล้วไม่ก็เลย ตำรวจนี่ละ
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
โอ้ยยืนข้างงู ไม่น่า
ไม่กว่าไม่รถ
หืม
รถ
ทายได้เนาะบ่อยากทายได้บ่แต่มันมีตัวโยนรถกัน
เป็นนายเอาไปเอาไป มันมันมันเก่ง มันจะ
มันปิดได้สิ ได้ถึงตู้ครับ ปิดมันปิดเถอะ
เก้าว่ามันเท่ากัน มันพระอัตลง
ลึกไปแล้ว
โคตรเท่เลย แม่แช่กันเอง ใช่มันเพียงกันเลยได้ไหม มันเพียงมันเต็มเลย
เยอะอีหมา ให้ไว้เถอะนะลึกบ่ โอ้ยมันฮอดถึงแล้วเนาะ
สาม
มันสิโยกมาไว้
ไม่นะ หก นี่ป้ามาเลย เก็บเลยนะ เอาเท่าไหร่เอาแปดบ่
โอ้นั่นน่ะ
หกนี่เลยนะ
แปดเหรอ
บ่แปดบ่เก้า
เก้าเนาะ แปด
คือได้เก้า แปดมาขุดดิ
เซมเซม เอาเซมมา บ่เข้าใจ
มีจอบบ่
เสียง บ่บ่เห็นเลย
ค่อยใหญ่
บ่ใหญ่บ่บ่ใหญ่ บ่ใหญ่บ่
ไง
โอ้ย
ตอนนี้ตอนนี้
เอาไว้เบิ่งดู
นี่
<laughs>
หัวยัง เออ เออ โอ้ค่อยไง
บ่มีซีมนะมันก็รูปเละ
บ่บ่ลุกเอาหาแล้ว
เบิดตัวนี้
โอ้เจ้า โอเค แม่นเบิด เฮ้มื้อนี้ ฮะเป็นอะไรบ่มีเงินบ่ ว่าจะเจอบ่มีเงิน เออสิเอามีบ่พอได้ไปซื้อน้ำมันฮะ โอเค
เอาจ้ะ เอาห้าเซนก็บ่ฮอดบ่นี่ เท่มันนี่บ่ได้บ่นี่
เราบ่มีเงิน
บ่ได้เนาะ
เวียด เงินเบิด
เบิดก็เบิด
ไม่ละ อะไรมันคุยง่ายแล้วมันก็เบิดเงินไงไปหาตาเซิง ไอ้เวียดคุยง่ายแล้วมีแต่ไปตับ
เดี๋ยวยางเอ้ย
ก็ได้แล้วนี่นี่ เงินให้ดูน้องบ่มีเลย ตายตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเสียมมาขุดก่อน
นี่ได้ยืมยืมในเม็ดนั่น
บ่ขุดบ่บ่ขุดเนาะ
บ่ยาก
ผมดูแค่เนาะ
เม็ดน่ะยืมนี่
โอ้กระเจาะกระตะดอดบ่นี่ มันไฟเทศจะสั่งเดี๋ยวนึงเอาลีแบบ อยู่สำคัญเอาสำคัญให้เฮาจะขาย เป็นเรื่องอนาถเด้
เร็วพูดมัดจะมาตัดนี้
ฮะ
มาตัดนี้
เอ้ยว่าว่าขายข้อยสิมันก็บ่ได้เบิดสมองน้ำมัน
บ่มันจำจำบ่
แน่เอ้ย
เอา
ขายข้อยสิบ่นั้น
บ่ไปเอานะไม่กระบุกวนคู่อ่ะ
อยู่สิได้
ไม่กระบุกจะค่ายมันบ่
โอ้โห อยู่ผู้เทิงคุณ
กลาง แดงมาแล้ว
ให้แต่ซื้อเดี๋ยวแม่โอ้ทำมันน่ะมันอยู่สูงก็ไป ให้แต่ซื้อเขาก็ยังบ่ไป
ลุงตรงล่ำละเก้าพันสามสิบพันเอานะ ได้ค่าน้ำมัน
เอาเข้าซึ่งแล้วแบบลงเลยของเจ้ามาได้เลย
ใช้ไม่เยอะนะ
ว่างว่างทาง โอ้ยวางนะจุ่มลง
อย่ามันเจ็บนะเลย
ได้แม่ไป มันบ่ทันใจโอ้ยวางเลย
ใส่น้อยดิคุณ